เขาบอกว่า ตม.ไทยเนี่ยเขาเปิดให้ 7 วันเลยนะ แล้วก็
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่สักคนเลย แต่เขา ถ้าไม่ให้เราไปเราจะออกไปเองเรามาคุยกับฝั่งกัมพูชาเอง ไปเราเปิดประตูเราจะไปคุยกับประชาชนกัมพูชาเอง อยากรู้ว่าประชาชนกลับไปบ้านเขาจะให้เข้าไหม
เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าฝั่งไทยเขาก็พร้อมที่จะให้กลับอะแต่มันติดปัญหาอยู่ฝั่งกัมพูชา
ก็นี่แหละถ้าเขาพร้อมให้กลับ พวกหนูก็จะออกไปถ้ากัมพูชาไม่ให้กลับเดี๋ยวหนูจะไปดันข้างฝั่งกัมพูชาเอง พวกเราไม่ให้กลับอ่ะ ขารักชาติรักประชาชนจริงต้องให้ประชาชนกลับไป
บรรยากาศช่วงนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เปิดด่านเพราะตกลงกันว่าจะเปิดตอน1 ทุ่มจนถึง2 ทุ่มครึ่งกลายเป็นว่าวันนี้แกนนำที่ปลุกระดมมวลชนชาวกัมพูชารอผ่านด่านกลับบ้านคุณผู้ชมครับคุณพี่ที่เมื่อกี้เนี่ย
ที่ผู้หญิงเมื่อกี้นะ
ผมสั้น พอวันเนี้ยซีนใหญ่ คนจำได้ค่ะเขาบอกว่าเอ้ยหน้าคุ้นๆเคยมาอยู่ฝั่งไทยแล้วเคยเป็นข่าวมาแล้วก่อนหน้านี้นี่เรื่องขอทานเขมรที่มาอยู่ในไทยนึกไปนึกมาเอ๊ะมีคนส่งภาพนิ่งมาให้บอกใช่คนนี้หรือเปล่า ดูสิคุณป้าคนนี้เนี่ยเคยมาอยู่แถวแถวตลาดบางกะปิมานั่งขอทานอยู่แบบนี้เป็นหนึ่งในขบวนการชาวกัมพูชาใช่หรือเปล่าคือใช่ไม่ใช่อันเนี้ย
ผมสั้นเหมือนกันแต่มันตัดได้ถูกไหมล่ะแล้วแขนเนี่ย เอ๊ะมันก็ข้างเดียวกันข้างขวา
ข้างขวา แล้วก็
แขนเนี่ยเหมือนกับขาดครึ่งท่อน ก็เหมือนกันมันมีภาพซ้ายมือที่เป็นภาพปัจจุบันไหมที่บอกว่าแขนเห็นแขนข้างอีกข้างข้างขวาเขาเนี่ย
ตอนที่เขาวิ่งจู๊ดขึ้นไปอะค่ะคือหนึ่งทรงผมสองลักษณะ
นี่
แล้วก็เรื่องของแขนนะคะและทีนี้ผมเนี่ยตรงกลางมันจะเป็นสีขาวๆคล้ายๆกันก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะใช่ไหมใช่ขบวนการขอทานข้ามชาติไหมแล้วตอนนี้จะกลับบ้านพอจะกลับบ้านปุ๊บเอามาปลุกระดมวุ่นไปหมดที่บริเวณหน้าด่านแล้ววันนี้ออกจากบางกะปิและไปโผล่อยู่ที่อรัญประเทศใช่ไหมตอนที่เจ้าหน้าที่เปิดด่านตามกำหนดเวลาที่ได้แจ้งเอาไว้บอกแล้วว่า1
ผมออก ครับ
ทุ่มต้องใจเย็นๆก่อนเพราะทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีกระบวนการมันต้องมีขั้นตอนพอเจ้าหน้าที่ถึงเวลา1 ทุ่มปุ๊บโอ้นี่เปิดใช้โทรศัพท์มือถือไลฟ์สดไปด้วยเหรอเนี่ย
ไลฟ์เลยเป็นไงล่ะ
นี่กลับบ้านค่ะ
กลับบ้านฮะเราไม่กักไว้อยู่แล้วฮะอยากกลับก็กลับ แต่จะมาอีกไหมไม่รู้แล้วบอกว่าวันนี้ที่บอกประท้วงถ้าไม่ปล่อยจะปล่อยตรงนี้แล้วนะปลดทุกข์หนักเนี่ยอุจจาระเนี่ยตรงนี้แล้วนะปัสสาวะตรงนี้แล้วนะดูซิว่าจะทนได้ไหมสุดท้ายแล้วเขาไม่กักเขาให้กลับแน่แต่มันต้องรอเวลาแล้วบอกว่าเนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์ของเขาเราจะเปิดอย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องมีการประสานกับฝั่งกัมพูชาเขาก่อนนี่คือบรรยากาศตอน1 ทุ่มนะฮะก็เปิดให้กลับไม่มีการกักเอาไว้อยู่แล้วไปแล้วป้าเสื้อด เมื่อกี้เนี้ยที่โวยวายโวยวายว่าจะปัสสาวะอุจจาระตรงหน้าด่านถ้าไม่ยอมปล่อยเนี่ยไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็เดินทางออกจากประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยโมทนาสาธุด้วยอยากกลับบ้านก็กลับฮะเราไม่ว่าอยู่แล้วแต่มันต้องรอเวลาและมีกฎกติกาเจ้าหน้าที่ตม.ก็ใจเย็นนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่อยู่แถวๆนั้นบริเวณหน้าด่านตรงนั้นใจเย็นมาก
เข้าใจว่ารอนานรอมาตั้งแต่เช้าแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้บอกว่าเราจะเปิดเมื่อวานเราเปิดเป็นกรณีฉุกเฉินระบายคนที่ยังตกค้างแต่วันนี้มารอกันตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีช่วงกลางวันก็มีแล้วก็มาเหมือนกับเริ่มโวยอะค่ะบอกว่าเมื่อไหร่จะเปิดสักทีซึ่งบอกแล้วว่าไม่ได้จะเปิด
ทำสร้างคุณงามความดีมาเนี่ย แต่ไอ้คนรุ่นหลังๆมาเนี่ยมันทำไม่ดี ตอนนั้นบอกว่าจะไม่ยกมือจะไม่ยก
นะครับ รถอะไรยังเหมือนเดิม เฉพาะคนข้ามได้ก็คือที่มาก็เป็นช่วงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่ง
ใช่ฝั่ง
พฤติกรรม
กัมพูชาใช่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้เขามองว่าเมื่อครั้งนี้ทำได้สำเร็จครั้งต่อไปเขาก็อาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกอะค่ะ
ใช่ไหม จริงๆมันเป็นแค่การ เดี๋ยวขออนุญาต
ได้
ผู้ใหญ่
เมื่อสักครู่นะคะ ก็พยายามที่จะสอบถามทางเจ้าหน้าที่ของกองทัพภาคที่1นะคะ
ตอนนี้ผู้ชาเขาดูจออยู่เขาเห็นผมกำลังพูดกับพวกเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีอะไรจำเป็นก็ ดูตัดต่อดูอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจไหมเอาเฉพาะที่มันจำเป็น ก็คือสุดท้ายแล้วจะใช้กระบวนการของกงสุลของกัมพูชา
ค่ะ
คือจะ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ไม่ได้มีการประสานงานกันไม่ได้มีการประสานงานประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงพูดง่ายๆมันเลยเกิดกรณีที่มาคับคั่งแล้วก็มาเป็นเหมือนแสดง ที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมต่อไปก็จะมีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดโดยกงสุลกัมพูชากับเราเนี่ยก็จะบอกว่ามีอะไรให้ประสานมาฝั่งเราว่าจะให้ดำเนินการยังไงซึ่งอยู่ในเรื่องของการอนุโลมเป็นไปด้วยมนุษยธรรมนะครับไม่ได้มีความต้องการที่ให้ประชาชนทั้งสองประเทศที่อยู่แนวชายแดนมีความเดือดร้อนนะครับการใช้ชีวิตประจำวันจะต้องสามารถดำเนินการได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเวชภัณฑ์หรือเรื่องอาหารการกินจะต้องสามารถ เดินทางไปมาได้นะครับตามความจำเป็น
ค่ะ ค่ะด้วยความเคารพนะคะเราจะอันนี้ด้วยความเคารพจริงๆนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยมีตัวแทนของฝั่งกัมพูชาที่มีการสื่อสารกับประชากรของเขาเองซึ่งการสื่อสารเนี่ยมันตรงกันข้าม
อืม
กับที่ไทยพยายามสื่อสารตรงนี้ค่ะการใช้ในเรื่องของกงสุลเนี่ยมันจะได้ผลจริงๆไหมคะท่านในเรื่องการสื่อสารขนาดนี้ยังไม่ตรงกันเลยของทั้งสองฝ่าย
อืม ตอนนี้ต้อง ที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายน่าจะเชื่อมกันมากกว่าที่ผ่านมาอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนตอนนี้ น่า ในอนุมานได้ว่าหลังจากที่คุยกันวันนี้ที่มีการดำเนินการต่อจากนี้นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนี่ยหลังจากนี้จะ มีมาตรการควบคุมแล้วก็ประสานงานกันที่ดีขึ้นก็ต้องให้ดู เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ก็เป็นกำลังใจทุกฝ่ายที่ทำเพื่อประเทศชาตินะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ